ค่ะและในช่วงของครูดี ศรีสพฐวันนี้ค่ะพี่มีนเราขอนำเสนอคุณครูณิชรัตน์
ครับ
ทรวดทรงค่ะ มาจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคลจังหวัดนครปฐมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต2ค่ะ กับตอนที่มีชื่อว่าเรียงร้อยความเพียรพยายามก้าวข้ามสู่ความภาคภูมิไปชมกันเลยค่ะ
ชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูณิชรัตน์ สวดทรง หัวหน้าระดับปฐมวัยโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล ตลอดระยะเวลา 25 ปีที่ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน และ 16 ปีที่เป็นหัวหน้าระดับปฐมวัยโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล ดิฉันได้พยายามสร้างความเข้าใจให้ผู้ปกครอง มีความตระหนักถึงการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ว่าควรมีการเตรียมความพร้อมให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการเล่น และทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ดังนั้น ระดับปฐมวัยโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล จึงได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การสอนแบบบูรณาการ แนวการสอนแบบไฮสโคป การสอนภาษาแบบธรรมชาติ กิจกรรมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และการจัดการเรียนรู้แบบโครงการ
เมื่อปี พ.ศ. 2546 คุณครูณิชรัตน์ได้นำการเรียนรู้แบบโครงการเข้ามาใช้ในโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล ผลที่ได้รับ เด็กๆมีความสุขกับการปฏิบัติกิจกรรมที่หลากหลาย รู้จักการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ มีพัฒนาการทางภาษาและสังคมที่ดีขึ้น มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น
เมื่อปี พ.ศ. 2556 โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษา และได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาโดยมีผลการประเมินทั้ง 3 รอบอยู่ในระดับดีมาก และได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่ อีกทั้งยังได้รับความไว้วางใจจากมหาวิทยาลัยศิลปากร และมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ส่งนักศึกษามาฝึกประสบการณ์ในโรงเรียนของเราตลอด 1 ปีเต็ม
รางวัลที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการปฏิบัติงาน มากกว่านั้นคือความภาคภูมิใจที่ได้เป็นครูปฐมวัยโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล และได้ทำงานสนองตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราช กุมารี
ค่ะและในช่วงของครูดี ศรี สพฐวันนี้ค่ะพี่มีนเราต้องขอขอบพระคุณคุณครูณิชรัตน์
ครับ
ทรวดทรงนะคะ มาจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคลจังหวัดนครปฐมค่ะพี่มีนคุณครูท่านนี้นะคะ
ครับ
ได้บูรณาการนวัตกรรมต่างๆ มากมายเลยครับที่จะมาสอนน้องๆนักเรียนในระดับประถมวัยค่ะทำให้น้องๆนักเรียนนะคะ ได้รับความสนุกสนานและได้รับความรู้ค่ะ